ความท้าทายในการออกแบบสภาวิศวกร คือความซับซ้อนในการที่เราจะเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆ เข้ามารวมกันภายในการออกแบบอาคารหนึ่งหลัง
คนที่มาทำงานที่เนี่ยมีความตั้งใจสูง อยากให้อาคารเนี้ยเป็นอาคารที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
อาคารนี้มันต้องประหยัดพลังงานมากกว่าอาคารทั่วไปอยู่แล้ว เกณฑ์อาคารเขียวเนี่ยครับมีระดับสภาที่ทำอยู่ก็คือระดับสูงสุดเลย
ในแง่ของการทำงานการก่อสร้างตั้งแต่ construction method และไม่ธรรมดาตั้งแต่ดีไซน์เป็นตึกที่มีมีลักษณะพิเศษ
เราใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องการจะทำโครงการนี้ให้เป็นบ้านที่ดีที่สุด ให้เป็นเครื่องจักรที่ดีที่สุด
อย่างน้อยเราขอเสนอสิ่งที่ดีที่สุดไปพร้อมกันในครั้งนี้ละกัน อะไรที่คิดว่าทำไม่ได้เราจะหาวิธีทำให้มันทำได้ อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้น มันน่าจะเกิดขึ้นได้สิ เราตั้งใจให้จุดเล็กๆจุดนี้ครับที่เราเรียกว่าสภาวิศวกร เป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดและพัฒนา เพื่อที่จะเป็นโอกาสที่จะพัฒนาประเทศไทยในอนาคตอย่างยั่งยืน